XDefiant อีกหนึ่งเกมที่กว่าจะใช้เวลาเปิดใช้เวลานานมากหลายปีเลยก็ว่าได้ฮะซึ่งเวลาที่ผ่านไปผ่านมามีอะไรมาใหม่บ้างมีอย่างเดียวครับนั่นก็คือปืน MDR ครับเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดในเกมนี้เลยครับแต่ผมลองใช้แล้วมันดีอยู่นะถือว่าเป็นน้องๆ AK ที่ผมทำคลิปไว้เลยฮะวันนี้ก็จะมาลองเล่นกันดูก่อนเริ่มกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและใครที่อยากเติม Warzone นะครับทั้ง PC และใน mobile Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับและตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับถูกลงกว่าเดิม 50% ครับใครสนใจอยากเติม CP ราคาถูกสามารถจัดได้เลยที่ Termcodegame นะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับทำไมผมถึงพูดว่ามันเป็นสิ่งใหม่ล่าสุดสิ่งเดียวที่มีเพราะว่าในส่วนของ faction ต่างๆเนี่ยก็คือเนี่ย5อย่างเนี่ยมันเปิดตัวมาให้ลองเล่นกันหมดแล้วรวมไปถึง loadout ครับของต่างๆในเกมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเล่นมาครบทุกอย่างแล้วนะครับตอนที่ตัว beta มาผมเล่นมาครบทุกอย่างแล้วทุกกระบอกเลย SMG Shotgun LMG Marksman Sniper อะไรต่างๆเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยผมเคยหยิบมาหมดแล้วซึ่งณตอนนี้สิ่งที่มาใหม่ที่สุดเลยนะหลายคนก็แซวๆกันว่าโอ้โหพี่ปิดเกมไปเป็นปีสิ่งที่มาใหม่คือนี่ฮะ MDR เป็นในส่วน Assault Rifle กระบอกใหม่ครับซึ่งผมก็ปลดมาแล้วนะครับซึ่งวิธีปลดก็ปลดจาก Battle Pass ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะก็คือต้องเก็บจนเลเวล 14 นะครับก็จะปลดมาซึ่งตัวปืนมี damage ที่ค่อนข้างจะอาจจะไม่แรงมากแต่ว่าอัตราการกระสุนค่อนข้างรัวซึ่งผมก็แต่งมาประมาณนี้นะครับก็อาจจะยังไม่ได้เน้นในส่วนของให้มันรัวมากเน้นในส่วนของการ control แล้วกันเพราะว่าปืนเล็งรัวมากยิงรัวมากนะครับใส่ Quick Mag ใส่อะไรประมาณนี้นะครับผมใส่ตัวนี้เลย ADS Speed ครับน่าจะจำเป็นมากๆสำหรับกระบอกนี้โหดขนาดไหนล่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับ มาผมเข้าเกมมาแล้วครับด่านนี้ก็เล่นลิปตานเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมครับผมเน้นฮิวเน้นสู้เน้นยืนยิงสู้อยู่แล้วนะครับ MDR นี่ผมลองเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัว Red Dot นะครับน่าจะมองง่ายขึ้นก็เรียกว่าเป็นสิ่งใหม่อย่างเดียว ในเกมนี้เลยนะครับหลังจากที่หายไปนานนะฮะมาใหม่อย่างเดียวปืนกระบอกนี้นั่นเองครับไปครับผม ผมว่า holo อาจจะมองยากนิดนึงแต่แล้วแต่ feeling การเล่นครับเกมมีตัวอยู่หน้า นี่ฮะนี่คือความรัวของกระบอกนี้ครับ ที่มันจะมีอัตราการลั่นกระสุนที่ไวมากถ้าเทียบกับ AK บอกเลยว่า AK สู้ลำบากกว่าAK จะไม่รัวขนาดนี้แต่ AK ได้เพิ่มความแรงก็คือใครเน้นรัวมากระบอกนี้ใครเน้นแรงไป AK ครับ ตัวข้างหน้าเพื่อนตายโอเคสวย มาฮะแล้วถ้ารัวแรงเล่นโหมดนี้แล้วคุณได้ความไวบอกเลยว่าคุณจะเป็นปีศาจเพราะคุณจะวิ่งไวมากนะ <laughs> เคมีตัวอยู่หน้า ตายครับเย้ยเพื่อนใจเย็น ตายสองสวย reload ไกลๆตัวหนึ่ง มันปาไฟเปิดไฟมา reload ถอยมาไปขวาอ้อมมา มันไล่ยิงผมหรือเปล่า ตายปะตาย ข้างหน้าหนึ่งตัว วิ่งวนกันอยู่เนี่ย ผมโดนขวายิงของเมื่อกี้ใช่ฮะมีขวาเนี่ยจริงด้วยแต่ผมบอกครับโหมดนี้ก็เป็นโหมดที่เหมือนเดิมฮะ เน้นในส่วนของการฟาร์มเลเวลปืนนะครับเพราะมันจะได้ kill เยอะนะฮะอันนี้ก็ แนะนำนะฮะ โอเคหนึ่งตัว reload โยนยาไว้ก่อน ตายปะตายนะข้างหลังมี reload ข้างหน้ามีหรือเปล่าเมื่อกี้ที่วิ่งผ่านไป ตายฮะแม่เดินหากันตั้งนาน ตูนั่งอยู่ฝั่งนู้นกันเยอะครับ เดินใส่กันหน่อยพี่ชาย ตายสอง มีตัวหนึ่งยิงมาเมื่อกี้ต้องหนีเพราะฮิวเลือดก่อน เลือดเต็มละ โอ้แล้วโดนขวาโดนซ้ายยิงอะดิ <laughs> จะยิงขวาพอดีหน้ามีตูเพื่อน สวยฮะเพื่อนเราเก็บลุยต่อ ยิงไปครับหนึ่ง reload ข้างหน้าจะมีศัตรูเยอะอยู่ ยิงก่อน สุดหมด สุดหมดปิดปืนพกครับไวกว่าแน่นอน <laughs> ไวกว่า reload แน่นอน เสียดายเลยบางจังหวะด้วยความที่รัวครับดิมบอกมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียคือมันรัวเกินไปนะฮะถ้าแบบเรา control ไม่อยู่ ยังไงก็ตายฮะ ultimate นี้แล้วกันฮะมา ตายนี่ฮะ ultimate ตรงนี้เลย เรียกได้ว่าผมเลือด200ฮะ ใครจะมา บ้างหมดแล้วโอเค ข้างหน้ามีตูเพื่อนไม่ตายด้วย โอ้เยอะมาก เยอะเยอะเกินไปนี่เยอะเกินไปเยอะเกินไป มีคนยิงผมแหละผมฮิวอยู่โอ้เยอะไปนี่เยอะไปอันนี้เยอะไป สู้ได้อยู่ ได้หนึ่งโอ้โหไม่ไหว <laughs> สี่ตัวนี้ไม่ไหวอะเยอะไป แต่หมอกกระสุนมันรัวฮะ นะครับรัวเกินนะ แต่ก็ต่อเนื่องครับถือว่าต่อเนื่องตอบโจทย์ใครแบบเป็นสายแบบเน้นกดค้างอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าแรง เรียกว่าเน้นรัวไว้ก่อนโดนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง โอเคไม่โดนเกือบตายนะเพื่อนอ้าวนั่นเพื่อนอ๋อนั่นศัตรูนี่หว่าข้างหลังเข้าในครับ โยนยาไปก่อน โอ้มันปาไฟพอดีหน้ามีตูวิ่งไป ตาย หลังยิงมา sniper ยิงโอ้โหไม่ใช่ sniper แล้วเยอะอยู่เข้าไปแล้วหนึ่ง ตายหนึ่ง โอเค ถอยก่อนเราโดนสแกนอยู่ฮะเพื่อนเราลุยเพื่อนเราลุย ตายโอเค reload สวย โยนยาไปก่อนหนึ่งที ตายเย้ยเพื่อนใจเย็น ผมฮิวบ้างครับเพื่อนโอเคอุด ไฟมาถึงพอดี ซ้ายก็มี ซ้ายก่อน มีปะ ข้างหน้าหนึ่งตัว เล่นหน่อยพี่ชายโอเคไม่ตาย ยิงไปก่อนหนึ่งข้างหน้ามีอีกตัว ไวเกินแต่ผมได้โอเค ไปฮะตรงนี้ ตาย reload นู้นยิงมา ผมว่า ผมขวาผมซ้าย เลือกได้เลยเพื่อน โอ้โหอันนี้มาเยอะจัด ดูจากสกอร์น่าจะแพ้นะแต่ไม่เป็นไรฮะเราเน้น kill เยอะอยู่แล้วชิวๆครับยิงไป36 kill ครับถือว่ายิงเดือดมากนะครับ ก็เน้นคล่องตัวกระบอกนี้ตอบโจทย์นะครับ อีกสักเกมหนึ่งมา ลองแต่งใหม่ดูให้มันเป็นแบบเขียวหมดแล้วกันเผื่อจะดีขึ้นเมื่อกี้มันมีแดงบ้างฮะ ปรับแต่งไปได้เรื่อยๆครับปืนเกมนี้ไม่มีถูกไม่ผิดอยู่แล้วขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นครับมาครับผมลุยกันต่อครับ รอบนี้ก็ด่านจะค่อนข้างแคบนะฮะกระบอกนี้ก็ค่อนข้างได้เปรียบนะยิ่งด่านแคบๆเนี่ยยิ่งไม่ต้องยิงไกลๆเนี่ยกระบอกนี้ได้เปรียบมากครับ ถ้าเทียบกับ AK คล่องตัวกว่าและมีโอกาสชนะมากกว่าแน่นอนนะครับ ไปครับลุยโหมดเดิมนะฮะเน้นยิงครับโซ โหมดเดิมนะครับเน้นยิงฮะ ขึ้นมาเปล่า โดนสแกนอีก โอ้ เล่นตัวนี้เหมือนบอกครับไฟมันก็จะรุนแรงมากขึ้น เล็งไว้ก่อน หลายตัวจังเลยพี่ชาย reload ตัวเดิมด้วย หน้า ตาย reload มีตัวมาอีกฝั่งนู้น โอ้ยระเบิดเต็มหมดเลย โอ้ตูบเต็มเลยครับพี่ชาย <laughs> ไม่ไหว นี่ไฟอัดหน้ามันเพื่อนตายหนึ่งสวย ได้แค่นี้เราก็เหมือนเดิมครับถ้าเล่นตัวนี้เราก็จะกลายเป็นตัวละครที่ฮิวไม่ไหวเหมือนเดิมแล้วนะฮะ แต่ damage บอกเลยว่าจัดจ้านแน่นอน ไปไหนเพื่อน เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอโอเคข้างหน้ามีอีกตัว กดไปครับตาย เราต้องวิ่งไปล่าเขาใช่ไหม ยิงไปก่อนตายไปหนึ่ง reload ตายหมดละมาฮะเพิ่มความไวกันดีกว่ารอบนี้ ไฟก่อนหนึ่งที <laughs> รู้ว่าหนีไม่ได้ฮะกดไฟดีกว่า มีตู้ตายไปหนึ่ง ตายหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ซ้ายมา โอเค reload มา เข้าไปครับหนึ่งลูก เฮ้ย ยิงผมอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนโอเค น่าจะมีอยู่ นี่ลงไฟด้วยมาลงทำไมไม่รู้แต่กดไปแล้ว วิ่งไวกันอีกแล้วครับทุกคน ศัตรูตายพอดี reload โอเค เรื่องนี้ก็จะคล่องตัวฮะบอกเลยว่าวิ่งไว วิ่งใส่ฮะตอนนี้มีคน โอเคตายฮะ ultimate มาละ ข้างหน้ามีคน ตายไปอีกหนึ่งเราก็จะวิ่งอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหม reload กันฮึบ ultimate เลยละกันครับ เผาให้หมดเผาให้หมดเผาให้หมด ได้อยู่ ข้างหน้ามีตัวเพื่อน ยิงมาหน่อยเร็วโอเคสวย ไฟใส่หน้าเลยฮะมา reload ข้างในมีคน เอ้ากระจกกันกระสุน <laughs> สวัสดีพี่ชายเกือบตายไฟไหม้ฮะ ข้างบนฝั่งนู้นมีศัตรูอยู่ครับ โอ้ยมีคนเดิน reload sniper เหรอไม่ต้องอ้าวโดน sniper ใช่ฮะโดน sniper ซ้ายยิงแทน ยิงกับเพื่อน ลูกซอง โดนมันสวนไปเกือบตายเหมือนกันแล้วเพื่อนเราพยายามไล่ล่า แล้วเพื่อนเราเก็บเลยฮะโอเคไป ผมจัดการเองเพื่อน ศัตรู มันฮิวอีก ไฟไปฮะหนึ่งทีข้างหน้ามีตัวครับ เอ้ย มีอีกตัว ว่าไงครับพี่ชาย โอเคหมด reload ขวามี หลายตัวเหลือเกินหลายตัวเหลือเกินเลย assist เราขึ้นรัวๆเหมือนกันฮะเลเวลปืนก็มาเหมือนกันฮะ บอกครับโหมดนี้นะครับนี่ผมไม่ได้เปิด boost อะไรนะครับ โหมดที่บอกเลยว่าใครอยากเก็บเลเวลปืนนะต้องมาโหมดนี้เท่านั้นนะ ตายฮะเนี่ยยิงแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับนี่คือข้อดีเลย งั้นไฟให้เลยเพื่อนมา <laughs> โอเคมีปะ โอ้เยอะเยอะมากโอ้แต่ก็ตายอยู่ฮะโดนระเบิดโดนนู่นนี่นั่นเต็มหมดเลย ศัตรูเพื่อนยิงอะไรกันเนี่ย เบิดไปหนึ่ง โอ้เพื่อนเราปืนไฟมาแล้วสวยมากเพื่อนอ้าวข้างหลังยิง อันนี้เมลมาอีกรอบเลยครับ มาเลยครับ ซูซ่าซูซ่า ไปไหนแล้วเพื่อน เล่นไกลเปล่า ไปไหนแล้วเอ่ยข้างหน้ามีคน เผาครับ มันเล่น ultimate เหมือนกันอ้าวลูกโม่นี่หว่านึกว่า ultimate <laughs> แล้วเราใกล้จะชนะแล้วครับผมเอาระเบิดไฟไปกินฮะ วิ่งมาอย่างนี้ศัตรูอยู่ไหนเอ่ยน่าจะมาจากฝั่งนู้น เดินมาอย่างนี้ชิวๆครับยิงสบายมีอีกตัว มีตัวล่องหนมาด้วย เอาซ้ายก่อนโอเค reload ขวาก็มีเมื่อกี้แล้วเพื่อนเราเดินใส่เหมือนกัน ระเบิดไปหนึ่งลูก21แล้วครับอีกแค่ นิดเดียว อุ้ยไม่ตาย เพื่อนยิงมันสวยครับ22แล้วฮะ แล้วก็น่าจะเรียบร้อยครับเกมนี้ชนะบ้างครับผมก็ประมาณนี้ครับก็เป็นหนึ่งปืนที่ถ้าเทียบกับ AK นะครับอาจจะไม่แรงเท่าอาจจะไม่ได้ยิงทุกระยะแต่ว่ากระบอกนี้เป็นหนึ่งปืนที่สนุก ยิงเดือดเหมือนกันนะครับยิ่งหนังแคบๆกระบอกนี้ได้เปรียบมากใครเล่น Assault Rifle ก็แนะนำนะครับเป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ รองลงมา กับ AK จาก AK แล้วกัน แล้วแต่จะเลือกนะครับเอาโอเคนี้มันนี้แล้วกันฮะ43 kill เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ทุกคน สวัสดีครับ